แม่ที่ไหนอยากให้ลูกมีแฟนแล้วไม่มีหรอก <laughs> ฮะ ไม่ได้อยากแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งค่ะทำงานไปก่อน
ภาษานี้
ลูกลูกของนายเตรียมไว้ให้ลูกไหม
อ้าวแล้วเมีย
เออว่ะอย่าเพิ่งมาเลยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
แม่เคยแนะนำใครไหมคะ
ไม่
คนนี้ดีนะหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ ก็มีนะครับแต่ไม่กล้าบอกครับว่าใคร
คุณแม่คุณแม่เคยแนะนำให้รู้จักลูกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อไม่เคยไม่เคยแต่บอกว่าเฮ้ยนายคุยคนนี้สิเฮ้ยคนนี้แม่ว่าน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแม่ก็อยากให้เรามีแฟน
ก็น่าจะมั้งครับไม่รู้เหมือนกัน
รัก มากเลยลูกจีบใช่ลูกจีบ
เห็นไหม มามาสั้นๆแต่ก็ว่า หมดพี่ว่าโอเค
อยู่
บายเมื่อกี้แม่ลดน้ำสั่งแล้วเป็นยังไงบ้างคะ อ่ะ อ่ะตอบหน่อยค่ะ ไอเมื่อกี้แม่แม่หมูส่งท้ายไว้ว่าจีบเลยลูก
อ่า
นายว่าไงคะ
เห็นไหมแม่ยังบอกเอาเลยลูก
ครับดูละครเลยครับดูครับขอให้ดูดูก่อนค่อยว่ากัน
เออ อ่ะบายเอาแล้ว
เขินเหรอ ไม่เฟิร์นเขินเหรอ
ดูละครก่อนค่ะเดี๋ยวจะเขินไม่ดูเลย